สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายงานภาษาไทยนะครับ แล้วเราก็อยู่ที่นี่กันเลยนะครับ
วัดสหกรณ์นิคมนะครับ
ไปดูกันเลยนะครับว่าวัดนี้มีอะไรกันบ้าง
ไปเล ย
เย้
มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ มีร่มไม้ เทระเบิด พุทธสุภาษิตประจำหมู่บ้าน บ้านสหกรณ์นิคม
บุกขึ้นมา
ยาทิสังวะ
ครับ
วะปะเต พิสัง ตาทิสัง ละพะเต พลัง กันละยา นกาลี กัญญานัง ปา ปะกาลี จะปา ปะกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้ผลชั่ว คำขวัญหมู่บ้าน ชื่อบ้านดีที่ทำเลทอง ท่องเที่ยวภูเขา ว่าวจาแต่เรื่องเงิน เอิ้นซื้อเอิ้นขาย นายฮ้อยเป็นพัน
เย
เย้คร้ับ อ่านถูกไหมครับ
นี่นะครับ มาดูรูปปั้นตรงนี้นะครับบอกเลยนะครับ นี่คือรูปปั้นไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับใช่ครับ
สิงโตครับ
แต่มันไม่ใช่เท่ธรรมดานะครับ มันคือเท่ระเบิดเลยนะ
เท่ระเบิดเว
ราชสีห์
้ย
มันไม่ใช่โคตรเท่ มันคือเท่ระเบิดนะเว้ย
ต่อไปนะครับจะเป็นการเล่าถึงประวัติของวัดสหกรณ์แห่งนี้นะครับ ไปฟังกันได้แล้วครับว่าประวัติการเป็นมาจะเป็นยังไงบ้างครับ
วัดสหกรณ์นิคมตั้งอยู่ในตำบลนาว่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นวัดที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาเป็นประจำ เช่น งานทอดกฐินสามัคคี และงานบุญมหาสังฆทาน เจ้าอาวาสปัจจุบันของวัดคือ พระสัมบริบูรณ์ถาวรสัทโธ
โดยวัดมีพระจำพรรษาอยู่หลายรูป และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชุมชนในพื้นที่ นอกจากนี้วัดยังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและหน่วยงานต่างๆในการพัฒนารูป บูรณะสิ่งปลูกสร้างรวมถึงการสร้างกิจกรรมทางศาสนา เช่น โครงการ กฐินสามัคคีทั่วไทย และโครงการบรรพชา สามเณรเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
และนี่ก็คือโบสถ์ที่เขามาฟังธรรมกันทุกวันครับ หลวงพ่อ ครูสิริวาทมุตูเป็นคนสัมมนา เทศนา และนี่คือต้นโพครับร่มไทรของวัดนะครับโอ้โหเย็นมากเลยครับ ลมแรงแรง อืม สดชื่นนะครับเนี่ย
และวัดสหกรณ์ก็มีสถานที่ดังนี้เลยนะครับ แล้วกลุ่มของพวกเราขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากมาเยี่ยมชมวัดสหกรณ์นิคมนะครับ สามารถเข้ามาซอยข้างๆปตทได้เลยนะครับ จะอยู่ห่างจากปตทประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ สามารถเข้ามาทางได้ทางนี้เลย